เด็กๆพวกนั้นก็จะออกจากหอกันหมดแล้วอะ เป็นเพราะอีผีนั่นตัวเดียว
หรือว่าเราอาจจะไปปราบบางเอง
อย่าได้คิดอย่างนั้น
ใช่ฉันก็จะไม่กลับไปยุ่งกับมันอีกเด็ดขาด
เอาอย่างนี้ละกันฉันรู้จักแม่หมออยู่ที่พม่าคลองหนึ่งต้องตระกูลของแม่หมอนางอยู่ที่เมืองเมาะตะมะใกล้กับเมืองเมาะลาเมืองซึ่งแม่ของพี่สาวไล่ไปแต่งงานกลางที่เมืองเมาะลาเมืองซึ่งเป็นลูกของยายหลังของน้าแต่เป็นป้าของกูต้องที่อยู่เมืองเมาะลาเมืองใกล้กับเมืองเมาะตาเบงนางตองนาง
เจ๊มีชื่อพม่าด้วยเหรอทำไมฉันไม่รู้ล่ะ แล้วฉันเป็นน้องเจ๊ได้ไงอ่ะ
เป็นของหลาพ่อกลางไม่เข้าใจหรอกว่ากันจริงๆแล้วกูก็มีชื่อพม่าเหมือนกันนะ ตอนที่อยู่เมืองมอลาเมือง
พอเถอะอีสัตว์
นั่งแหละชื่อพม่ากู
แล้วทำไมกูไม่มีชื่อพม่ากับเขาบ้างล่ะเนี่ย เออเจ๊แล้วเราจะได้อีหมอพม่านะมาปราบผีเปล่าอ่ะ
เป็นหน้าที่ของเชง
นี่ถ้าหมอไม่มาแล้วผีมาก่อนแล้วซวยตายเลยเขาจะมาหรือเปล่าล่ะเนี่ย
มาแม่หมอบอกว่าต้องมาสิ
ชื่ออะไรอะหมอน่ะ
แต่ละแม่จันทาขยอกงโค้งยองยอง
ทำไมชื่อเฮียอย่างนั้นล่ะ
ก็ชื่อเฮียอย่างนี้แหละ มันเป็นชื่อเต็มๆของเขา
เอาแล้วถ้าชื่อสั้นๆล่ะ
กงโค้งนี่แหละ
ชื่อยาวน่าจะดีกว่านะ เฮ้ยนนมาแล้ว
มาแล้ว
นี่เขาเดินมาอย่างนี้ตั้งแต่พม่ามาเลยเหรอ
ถูกต้องแล้ว นี่เมื่อ2 เดือนที่แล้วยังอยู่ชายแดงอยู่เลยนะ
ถึงว่าเพิ่งมาถึง
แม่หมอเชิง
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะปราบได้ไหมเนี่ยฮะ
นี่อีนี่ปากเสียมึงดูเขาแต่งตัวซะก่อนสิเนี่ยขลังเชียว
พอ เออแม่ เขาเอาอย่างไว้ทั้งหัวน่ะ
โอ้ ปิ่นโตอาหารมั้งลูก
โอ้ย
ปิ่นโตอาหารแล้วก็บุกหมดแล้วกูว่า
เขาถึงหรือยังเนี่ย
ถึงแล้ว
อ้าว
อ้าวแน่
แล้วทำไมไม่มาล้อมพวกเราไว้ล่ะ
โอ้ล้อมตรงนั้นนะลีแล้วเพราะว่าผีมันอยู่ในนังเวลามันมามันอยู่ในนังแล้วมันออกมาทำอะไรเราไม่ไล่เอาสิ่งมาล้อมเรา สิ่งมาล้อมเราแล้วเดี๋ยวผีมันมาทำเราแล้วเราหนีผีไม่ไล่
อาจารย์ของเจ๊เนี่ยเก่งนะ
กูพูดผิดที่ไหน แมงไม้ตายเช้าอันนี้สุดยอดเลย
เฮ้ย เขาทำอะไรกันวะ
มากองซูมาเซียมามาเซมาเซียเซพัสเซพัสเซพัสเซมากองซูมาเซียมามาเซมาเซียเซมากองซูมาเซียมามาเซมาเซียเซมากองซูมา
เรียกทำไมโอ้ย ข้าวมันข้าวมันข้าวมันแล้วตัวทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมวะ
อ้าวอีดอกมันตายนานแล้วมันก็ฟูขึ้นสิ
หยุด ผีบ้านพ่อเหรอปู่โอ้ย กูอ้วน
อ้วนก็ไปแม่รีบปลานสิยะ
ปลานแม่มึงดิ
เอาปังตอเฉาะปากมาเลยแม่หมอ
มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์ข้าวมัน
ใส่สิมังรอบมังจริงมั้งมังบอกไม่ไล่
ติดสายสิญ
ร้อน
ร้อนสายสิญ
ร้อนเหี้ยอะไรกูสะดุด
เอา
ออกไปอ่ะ
ฆ่ามึง
กูบอกให้พวกมึงมาออกไป
เชื่อเขาสิ